สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการต่อรีเลย์ให้เป็นสวิตช์ปิดเปิดสำหรับแอมจิ๋วของเราครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแอม TB22 นะแต่ว่าผมยังไม่ได้ใส่แอมนะผมเอาแค่ volume มาใส่แล้วก็ย้าย volume แล้วแผ่นเพจผมก็มันไม่ตรงรุ่นไง ตรงรุ่นแม่งไม่มีครับก็เลยจะต้องเอารุ่นอื่นที่ผมซื้อมาแล้วมันเหลือๆก็ ขัดขัดมันเอาด้านอีกฝั่งหนึ่งมาใช้แล้วกันแล้วก็ทำการเจาะครับ ตัวนี้จะเป็น แอม TB22P ครับและดูดีจะเห็นได้ว่าผมใช้สวิตช์ตัวนิดเดียวพอ เพราะว่าสวิตช์ตัวแค่เนี้ยถ้าใช้กับแอมที่มันแรงๆแล้วก็แบตที่มันความจุเยอะๆอย่างเงี้ยผมจะใช้แบตตัวนี้ไง มันจะมีปัญหาเวลาที่เรา เวลาปิดเปิดนะครับพอปิดเปิดมันจะปึ๊กมันจะ spark นะครับพอ spark ไปบ่อยๆแล้วสวิตช์ปิดเปิดของเรามันก็จะพังครับผมก็เลยทำการนี่ ให้มันดูหรูๆหน่อยครับก็เลยใช้รีเลย์ครับ ใช้รีเลย์ในการตัดต่อหน้าสัมผัสของมัน ตัวนี้ผมจะใช้รีเลย์24 โวลต์นะ24 โวลต์ตะกี้แอมไม่รู้ผมจำไม่ได้ นี่เอาแงะให้ดูก็ได้ว่าจะไม่แงะละ โอ้ชิบหายแล้วไม่แงะครับไม่แงะพอดีติดแล้ว <laughs> ไม่แงะแล้วกันไปหาค้นข้อมูลกันเองนะ พอดีผมเดินไอ R ตัวนี้ไว้เพราะว่าทำหลอดไฟ LED ไว้ครับ มันก็เลยแกะดูไม่ได้ครับ โดยแผ่นเพจตัวนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกเป็น TB22P ผมจะทำชุดชาร์จไว้2ชุด ชุดชาร์จเดี๋ยวค่อยทำครับก็คือชุดชาร์จปกติแล้วก็ชุดชาร์จที่เป็น Type C ครับ เจาะแล้วมันเอียงๆไปหน่อยส่วนตัวนี้ก็เอียงๆไปอีกหน่อยเพราะว่ามันเป็นสไตล์ของผม จะงงว่าทำไมมันมี6 volume นะครับ volume ตัวนี้ผมจะเอาไว้ทำเป็นไฟหรี่ครับเอาไว้ปิดเปิดไฟหรี่ตัวนี้ แต่ว่ายังทำไม่เสร็จนะ ตัวนี้แล้วก็จะทำให้มันชาร์จ USB ได้ด้วย ตัวนี้จะให้ทำแบบว่าเอา Type C เอาที่ชาร์จโทรศัพท์มาชาร์จได้ด้วยครับเผื่อเราไปท่องเที่ยวแล้วเราไม่ได้ที่ชาร์จไปเราอยากจะชาร์จจาก power bank เราก็จะให้ชาร์จจากจุดนี้เอา โอเคนะแล้วตรงนี้ ผมขี้เกียจหาวัดโวลต์ครับผมก็เลยเอาวัดโวลต์มาใส่แต่ว่า อันนี้จริงๆยังใช้ไม่ค่อยได้นะเพราะว่าวัดโวลต์ตัวนี้มันสำหรับ12โวลต์แต่ว่าผมจะไปใช้กับไฟแบตเตอรี่ตัวนี้มันไม่แน่ใจว่ามันจะมีปัญหาอะไรไหมตัวนี้มัน20โวลต์ไง เดี๋ยวผมก็จะเอามาใช้อะแหละได้ไม่ได้ก็ไม่รู้แล้วกันพังก็ช่างแม่งนั้น นี่ครับเพราะว่าตัวนี้มันสเกลบอกแค่ 14.6 โวลต์แค่นั้นเอง ก็เดี๋ยวผมจะเอามาใช้ดูครับว่าไม่รู้จะมีปัญหาเปล่าพังก็ช่างแม่งมันครับ โอเค หลักๆก็คือเราจะมาดูวิธีการต่อรีเลย์นะครับ รีเลย์โดยปกติแล้วถ้าคุณดูอย่างเงี้ยคุณจะงงแน่นอนผมจะวาดให้ดูแล้วกัน เอากระดาษผมไปไหนวะเมื่อกี้เตรียมกระดาษไว้แผ่นนึง กระดาษหายแป๊บนึงเอาเจอแล้ว วิธีการต่อวงจรนะครับผมจะวาดใส่กระดาษให้ดูแล้วกันว่าผมจะต่อเป็นประมาณไหน กับไอ้ชุดตัวนี้นะครับ ชุดแผ่นเพจเพราะว่าคุณดูอย่างเงี้ยมันจะงงแน่นอนผมจะเขียนบนวงจรให้พวกคุณดูง่ายๆแล้วกัน จากเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นเราก็จะต้องเพิ่มจากแหล่งจ่ายมาก่อนใช่ไหม จากแหล่งจ่ายก็คือเป็นพวกแบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่ตัวนี้ผมจะใช้อยู่ที่พอมันชาร์จเต็มประมาณ21โวลต์ครับ21โวลต์ ผมก็จะใช้แบตเตอรี่ของชุดนี้นี่ แบตเตอรี่ตัวนี้นะ21โวลต์ ก็ถ้าตามปกติมันก็ต้องมีขั้วบวกกับขั้วลบใช่ไหม ก็แบตเตอรี่ตัวนี้ผมจะเอามาต่ออย่างนี้ครับ บวกกับลบนะ นี่นะ บวกกับลบ โดยบวกกับลบนี่ผมจะไปเข้าสวิตช์ก่อนตัวหนึ่ง สวิตช์ก็ตัวย่อ SW นะเอาขั้วบวกไปเข้าครับ นี่ไง ก็คือ ผมจะต่อมาเข้าขั้วบวกเนี่ยลากสาย มาเส้นหนึ่งมาเข้าสวิตช์ครับ พอมาเข้าสวิตช์เสร็จ เดี๋ยวอันนี้จะต้องมีชุดชาร์จด้วย อันนี้ชุดชาร์จนะตีเป็น DC in นะครับ DC in ก็คือไอ ชุดชาร์จก็จะมีขั้วลบกับขั้วบวกเหมือนกันนะ ขั้วบวกก็ต่ออย่างนี้เลย ส่วนขั้วลบก็ข้ามมา ตรงนี้ตีเป็นแบตเตอรี่นะ งงไหมโอเคอันนี้คือแบตเตอรี่นะครับอันนี้ชาร์จก็วิธีการต่อรีเลย์มันจะมีทั้งหมด5ขาครับ เดี๋ยวขอคิดแป๊บหนึ่ง โอเคครับรีเลย์มันจะมีทั้งหมด5ขา ผมจะทำการต่ออย่างนี้นะ อันนี้รีเลย์ผม ว่าเวลาผมจำชื่อขามันไม่ได้ส่วนก็คือมันจะมี2ขาที่ให้เอาไฟเข้าเอาไฟบวกกับไฟลบเข้าเพื่อมันจะทำหน้าที่ เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับก็จะเป็นประมาณนี้รีเลย์ ก็รีเลย์มี5ขาใช่ไหมครับผมจะต่ออย่างนี้เลยว่ารีเลย์อยู่ในนี้นะ รีเลย์จะมีทั้งหมด5ขามี1นี่ครับ โดยปกติแล้ว ไอ้ขาตรงกลางเนี่ยมันเป็นขา common มั้ง เป็นขา common คือมันจะเป็นสวิตช์ที่เอาไว้เลือกใช้อ่ะ เลือกว่าเราจะใช้ขาไหนอะครับ เนี่ยใช่ไหม ก็คือเราจะถ้ารีเลย์ on มันจะวิ่งไปใช้สวิตช์ข้างบนถ้ารีเลย์ off ก็จะเลือกมาเป็นข้างล่างครับ ก็วิธีการต่อผมก็จะต่ออย่างนี้เลย นี่เอาไฟบวกมาเข้านี่เลยครับ แล้วก็ไฟบวกคู่นี้ด้วยขานี้ด้วย ไม่ใช่ดิ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเค อย่างนี้ถูกแล้วครับ นี่ครับ เอาไฟบวก ข้างหนึ่ง ตรงนี้มันก็ยังเป็นบวกอยู่นะ นึกออกไหม ฝั่งบวกพอดีปากกามันเป็นสีนี้ ขั้วบวกมาอย่างนี้ มาต่อข้างหนึ่ง แล้วก็ขั้วลบ ก็มาต่ออันนี้อีกข้างหนึ่งครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบวก อันนี้ก็จะเป็นลบนะ นึกออกไหม รีเลย์ แล้วตรงเนี้ยมันจะเป็นการเลือกใช้งานครับ ให้เราไปจ้ำกับไฟบวกเลย ให้เราไปจ้ำกับไฟบวกตรงนี้เลย เพื่อว่าจะได้รอไฟเราก็จะไปเลือกใช้ไงครับ นึกออกไหมอาจจะงงๆหน่อย <laughs> ก็คือ พอเรา on สวิตช์ใช่ไหมพอเรา on สวิตช์ปุ๊บ ตรงนี้สวิตช์พอเรา on มันปุ๊บ ตรงนี้มันก็จะครบวงจรครับ รีเลย์มันก็จะทำการตัดต่อ เวลาเราเอาไปใช้งานเราก็อย่างนี้ครับ สมมติอันนี้เป็นแอมนะ เราเป็นแอม power amp นะ ตรงนี้ มันก็จะต้องมีขั้วบวกกับขั้วลบใช่ไหม ขั้วลบเราก็ต่อถึงไปเลยขั้วลบต่อถึงไปเลยครับ ส่วนขั้วบวกให้เราเลือกมาขาหนึ่งว่า ขาที่มันเป็นบวกเป็น ฝั่งไหนนะครับ ฝั่งที่มัน on โดยปกตินะครับที่ผมต่อ ผมจะต่อข้าง ไหนวะ ข้างนี้ครับ ข้างข้างล่างนะ เดี๋ยวดูอ่ะ ข้างนี้ ข้างไหนวะ <laughs> อธิบายเองงงเองแป๊บหนึ่งโอเคถูกแล้วครับ นี่อันนี้คือหงายตัวมันมาดูนะผมก็จะต่อนี่ครับ ขั้วนี้แล้วก็ขาข้างนี้นะครับเอาไปใช้งาน โอเคนะ ส่วนอีกขาข้างนี้จะลอยไว้ไม่ได้ใช้ครับ ก็จะเป็นการต่อรีเลย์ประมาณนี้แหละพวกคุณไปหา <laughs> วงจรผมแม่งโคตรมั่วเลย ก็เป็นการต่อประมาณนี้แหละใครสนใจก็ไปลองดูครับว่า หรือไปหา circuit ที่มันดูง่ายๆครับ circuit ผมอาจจะดูงงเล็กน้อยเนาะ แต่ว่าก็ใช้งานได้จริงครับให้ดู นี่ครับหลังจากที่ผมต่อแล้วนะ นี่ครับหลังจากที่ผมต่อแล้วเห็นไหมสวิตช์ นี่ เห็นไฟสีขาวไหมนี่เห็นปะ นี่พอปิดเปิดไฟมันก็จะติดครับแต่ว่าอันนี้ไม่ติดนะเพราะว่าเราต้องกดมันมีสวิตช์ on off ตรงนี้อีกทีนึงนี่ เราต้องเอามา on off ที่นี่กันอีกรอบหนึ่งไงนี่ ตัวนี้จริงๆผมใช้ที่ผมบอกไงใช้แบต20 โวลต์มันก็เลยเต็ม max เลยถึง 14.6 เลยผมไม่รู้ว่าระยะยาวมันจะเป็นไงมั่งนะแต่ผมก็ใช้ไปแล้วแหละ นี่ครับปิดเปิดปั๊บ ก็จะได้เอาไว้ชาร์จแบตในตัวได้ด้วย ก็เป็นประมาณนี้แหละเนาะ นี่ครับวิธีการต่อผมก็จะต่อให้มันดูงงๆอย่างนี้หน่อยเอา อ่ะผม ไล่สายให้ดูอีกรอบหนึ่งก็ได้เผื่อคุณจะดูจากวงจรจริงมันจะได้ ไม่งงนะ ก็คือรีเลย์มันมี5ขาใช่ไหม อย่างที่ผมบอกตอนแรกรีเลย์มีทั้งหมด5ขา นี่นะรีเลย์มีทั้งหมด5ขาครับขาพอผมหงายมัน ขาแรกที่อยู่ตรงนี้นี่ตรงในสุดไม่ได้ใช้นะครับ ผมเอาไฟเลี้ยงนี่เลยไฟเลี้ยงจากขั้วนี่เลยวิ่งมาเข้าขานี้ก่อนขาหนึ่ง แล้วก็ไอ้ไฟเนี่ยไปเข้าสวิตช์ครับ ไปเข้าสวิตช์เพื่อ off มันก่อนทีนี้พอเราจะ on เมื่อไหร่ก็ ต่อผ่านสวิตช์กลับมาที่ขานี้ครับนี่ มันไม่มีขั้วนะครับรีเลย์อันนี้ แล้วก็ไฟลบเห็นไหมไฟลบเส้นสีดำ ที่ผมบอกว่าเนี่ยเส้นสีดำเนี่ยเอามารอแล้ว เอามารอขาด้านบนนี่นะนี่ เอามารอแล้ว ส่วนตรงนี้ขากลางก็คือเราผมต่อกลับแถบหน่อยเอาไว้ใช้งานไง ก็คือพอมัน รีเลย์มันทำงานปุ๊บมันก็จะวิ่งเข้ามานี่ สีแดง กับสีดำนี่ ก็เอาไว้ต่อใช้งานก็จะเป็น คู่ชุดนี้ที่เอาไว้ใช้งานครับ เนาะ งงไหม งงไม่งงไม่รู้แหละอธิบายให้งงๆไว้พวกคุณจะได้งงกันตามผมแต่ก็คือสรุปแล้วมันก็คือใช้งานได้ครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเอาแผ่นเพจตัวนี้มาทำแอม ตู้ที่ผม เตรียมไว้ ก็ ใกล้จะเสร็จแล้วแหละ ก็จะเป็นตู้นี้ครับ นี่ ทำไว้แล้วต่อแผ่นเพจเรียบร้อยแล้วเหลือทำการยึดติดครับแล้วเดี๋ยวมาดูกัน ว่าจะเป็นยังไงเนาะ โอเคนะครับไปแล้วสวัสดี